สวัสดีครับ ห่างหายไปวันสองวันครับ บ่ได้ลงคลิป ยากเวียกยากงานหลาย <laughs> งานค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิพาเดินชมรอบๆของรีสอร์ทครับ เดี๋ยวสิพามาอัปเดต แต่ว่ามื้อนี้ก็ฝนกำลังจะมานะ มันเป็นพายุเข้า เป็นพายุเข้าที่อะไรนะ พายุวิภา วิภาหรือว่าอะไรนี่แหละครับ ผมได้ดูข่าวอยู่ แต่ว่าลมแรงมาก ลมตั้งแต่มื้อวานวันสองวันเลยครับ ลม ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้หยุด แต่ว่าฝนเริ่มมาแล้วตอนนี้ <laughs> ผมกำลังว่าจะพา พอดีฝนมาพอดี นี่ครับแท็งก์น้ำ อันนี้แท็งก์น้ำ 3,000 ลิตรครับ กำลังอันนั้นโค้งอยู่ข้างบน จะเอาขึ้นไปตั้งอยู่ตรงนู้นครับ เห็นบ่เนาะ ทำเสร็จเรียบร้อยเลยครับ เป็นแท็งก์น้ำ ส่วนฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็ไม้ฝาเซอร่า จะเอามาทำรั้วครับ ทำรั้วทางประตูทางเข้านู่นครับ อยู่ทางเข้าฝั่งนู่นครับ อ่ะ ฝนมาเรียบร้อยแล้ว ฝนตกแล้ว จากที่หลายวันนะ ฝนบ่ได้ตกนะครับนะ พอดีเลย เฮาก็บ่ได้หดหญ้า หญ้าเพิ่งตัดเมื่อวานนี่ครับ ว่าสิลงไปหดหญ้าตอนเย็น พอดีฝนตกมาก็ดีเลย นี่ผักเฮาก็ยังบ่ทันได้หดครับ พอดีเลยฝนตกมา บ่ฮู้ว่าสิตกแฮงหรือบ่เลยครับ ปกติจะมาปล่อยๆประมาณนี้ เอาไปเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน อ้าว นี่ครับ บ้านนี่ก็ใกล้จะเสร็จเหลือแค่เก็บนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าผมย้ายของขึ้นมาอยู่เรียบร้อยเลย อันนี้ส่วนนี้ ส่วนแนวข้างบ้านนี่ครับ ข้างบ้านหน้าบ้านจะเอาหินเกล็ดมาลง ลม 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 ส่วนนี้วันนะ ซีแพคมาลงไอ้แท็งก์น้ำ พอดีมันเหลือก็เลยเอามาเทมุมนี้ นี่ครับ ครัวของผมก็จะรกหน่อย คือผม อันนี้ผมเก็บกระดาษไว้ครับ เก็บกระดาษไว้ขาย เพราะว่าถ้าเฮาถิ่ม มันจะเกะกะ เวลาลมพัดมันจะปลิวไปทั่วพื้นที่ของเฮานี่ครับ ก็เลยเก็บไว้ เก็บไว้ใส่กล่อง พอดีฝนตกก็เลยยกเข้ามาครับ อันนี้ก็จะมีครัว อันนี้ก็จะเป็นตู้ใส่ถ้วยใส่จานครับ อันนี้ก็ตู้ไว้เวลานึ่งข้าวครับ อันนี้ก็วางของได้ ถ้วยจานได้เหมือนกันครับ ผมว่าสิยิงไม้ใส่กันเพื่อกันตกครับ นี่ครับ วันนั้นไปเอาแก๊สมา พอดีสั่งแก๊สมาครับ อันนี้ก็จะเป็นในที่ล้างจาน ที่ล้างจานก็ยังบ่ทันได้เก็บนะครับ อาจจะรกหน่อย ผมว่าจะเอาที่ซิงค์ล้างจานไปอยู่ตรงมุมต้นไม้ เดี๋ยวต่อท่อน้ำไป เวลาเราล้างถ้วยล้างจานก็จะเอาน้ำทิ้งไปลงตรงไอ้ต้นไม้พะยูงนะครับ <coughs> ต้นไม้พะยูงจะได้รดน้ำไปในตัวเลยครับ อันนี้ส่วนหลังบ้านครับ แนวหลังบ้าน ส่วนอันนี้ก็จะมุงนะครับ ทำไว้เรียบร้อยเลย เหลือขาดแค่แผ่นเมทัลชีท ส่วนตรงนี้ก็จะไว้เป็นที่จอดรถครับ เดี๋ยวลังแดงข้างล่างก็เดี๋ยวก็ย้ายขึ้นมาครับ แต่ว่าฝนนั่นมาแป๊บเดียวหายแล้ว ผมอยากให้มันมาจัดมาหนักๆอยู่ เพื่อจะได้เติมน้ำในบ่อ น้ำก็เหลือหน่อย แต่ว่ายังมีเสียงลมมาอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นหน้า <coughs> ขอไปครับ อันนี้จะเป็นหน้าบ้านครับ เดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดต ส่วนฝั่งนู้นครับ เห็นบ่ จะเป็นแคมป์หรือว่าบ้านพักของช่างที่มาทำบ้านทำอันนี้นี่เลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไอ้ที่บ้านแดง เดี๋ยวยกบ้านแดงขึ้นมาก็จะวางตรงนี้ ต่อจากบ้านหลังนี้แหละครับ ต่อจากบ้านหลังนี้ เอาไว้เวลาไอ้พนักงานมา เฮียมาก็จะได้พัก นี่ส่วนข้างบนก็จะมีแท็งน้ำครับ โครงเหล็กทำเรียบร้อยเลย ดำๆ นี่ฐาน อันนี้กี่เมตรนะครับ ช่าง
ครับ
อันนี้กี่เมตร แท็งน้ำ
แท็งน้ำนี่ 9 เมตรครับ
9 เมตรเลยครับ แท็งน้ำ 9 เมตร อันนี้ก็ช่างกำลังทำห้องน้ำอยู่ครับ นี่กำลังทำห้องน้ำ อันนี้ก็ฉาบ เอ้ย ไม่ใช่ฉาบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก่อใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> อันนี้ก็เหลือแค่มุ้งเนาะ ที่นี่ก็เหลือมุ้งกับด้านหน้า นี่แป๊บเดียว นี่ฝั่งนี้ประมาณสามสี่ก้อนนี่ผมมาลองเบิ่งมื้อเช้านี่ครับนี่ <laughs> ฝึกไว้ ฝึกไว้ เผื่อได้ไปทำห้องน้ำในบ้านตัวเอง เผื่อได้ นี่เราฝึก ถ้าเราเป็นก็ดีเนาะ เราได้ทำ สมมุติว่ามันไม่สวยไม่เป็นไร เราไปทำบ้าน ไปทำบ้าน ไปทำอะไรของตัวเอง ก็จะได้ลดค่าใช้จ่าย ดีกว่าไม่เป็นนะ แต่ผมก็ต้องฝึกอีกหลายรอบนะ ถ้าจะเป็นใช่ไหม <laughs> เป็น ไม่ใช่ว่าทำรอบเดียวก็ได้เลย ไม่ได้ นี่ครับ ทึบเลย สูงมาก ตรงนี้จะอยู่มุมสูง สูงมากๆ เลยครับ เวลามองลงไปข้างล่างเห็นไหมครับ พอฝนบ่มานะครับนะ หญ้าก็เริ่มแห้งหมดเลย เห็นปะ มีไก่ด้วยนะ นี่ฝนกำลังมา
โยก
นี่เขาเรียกอะไร อันนี้ช่าง แท่นหรือว่าอะไร สวยมากเลยนี่
เทครับ เท
เทพื้น เทแท่น หรือว่าอะไรครับ
ขัดมัน แต่เราไม่ได้เอาเกียงขัดมันมาขัดอะ เราเอาเกียงฉาบมาขัด
อ๋อ ไม่ต้องมันมากเกินไปเนาะ เท่านี้โอเคเลย
ใช่
นี่ครับ นี่เป็นแท่นเนี่ย นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีบันไดขึ้นไปนู่น เดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะเอาแท็งก์น้ำขึ้นมานี่แหละ ใช่นี่ แต่เสียดายผมว่ามันเป็นสีดำ ถ้าปล่อยเหล็ก ปล่อยแบบเป็นเหล็กเปล่าๆ นี่ ถ้าไม่ทาสีจะสวยมากเลย สีมันจะเด่นชัดกว่า แต่เหล็กกับมันกันสนิมเรียบร้อยนะ แต่เฮียน่าจะชอบสีดำ นี่ครับ ไอ้ส่วนนี้จะเป็นภาพมุมสูงครับ นั่น ฝนหยุดเรียบร้อยแล้ว ผมว่าจะไม่รดหญ้าแล้ว นี่ส่วนหน้าบ้านครับ หน้าบ้านเดี๋ยวเคลียร์ รอให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเคลียร์นี่ออกให้หมด ทำความสะอาดครับ เดี๋ยวมาดูสวนผักผม ผักก็เริ่มสวย เริ่มได้กินแล้วครับ ต้นพริกต้นอันนี้ก็เริ่ม ต้นมะเขือเริ่มดอกเลยนะครับ นี่ ต้นมะฮุ่งก็เริ่มโตแล้วครับ นี่ ต้นผักอีตู่ใบแมงลักนี่สวยมากเลยครับ นี่เห็นปะ มาเอาไปกินนะเด้อครับ ผู้ใดอยากได้นี่ เดี๋ยวแบ่งให้เอาไปปลูก สะระแหน่นี่ขึ้นนำบ่ทัน กินตลอดครับ นี่ มะละกอต้นนี้ก็สวยมากเลย แต่ว่าต้นหอมผักชีหรือว่าผักหอมป้อมนี่ครับ มันบ่ค่อยโตนะ เดี๋ยวผมจะหว่านอีกหนานหนึ่ง หว่านอีกหนานหนึ่งเพื่อจะได้เก็บกิน ส่วนต้นมะเขือนี่ก็ดอกละ เพิ่งไปซื้อมา อันนี้เป็นถนนลงไปบ้านหลังแดงข้างล่างครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับเด้อ นี่แหละวนเวียนไปอยู่แต่ในรีสอร์ทนี่แหละ ผมก็บ่รู้ว่าจะไปถ่ายตรงไหนครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวค่อยออกไปถ่ายข้างนอกให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ชมกันครับ ขาตั้งกล้องก็พังเลย เดี๋ยวมาดูน้ำในบ่อกันครับ น้ำในบ่อก็เหลือน้อยละ ฝนก็บ่เติมสักที นี่นะครับ เห็นปะ นั่นเห็นปลา เดี๋ยวสักหน่อยครับ ผมขึ้นไปเดี๋ยวกลับลงมา เดี๋ยวเอาอาหารปลามาให้ มาเกลือปลาครับ นี่ส่วนผ้าใบเขาก็ปูรอหินเอามาลงเลย พอลมมาแฮงแฮงก็เริ่มพังเลยครับ ลมแรงมาก แรงจนพัง ผ้าใบนี่ลื้อไปหมดแล้ว หลายอย่าง หินก็ เดี๋ยวหินก็จะมาลงครับ แล้วก็จะได้เกลี่ยหินกัน แล้วก็จะวางแนวทางเดินครับ เห็นบ่ ตามแนวสายไฟ นี่ ส่วนนี้ก็ เมื่อก่อนผมจะกั้นไว้ที่จอดรถ ไอ้ผ้าดำนี่ครับ ผ้าสแลน ตอนนี้ก็คือลมมันแฮงพังไปหมดเลยนี่ เห็นบ่ ตัวนี้ก็หลุดหมดเลย ซ่อมนี่มันขาดหมดเลย เห็นบ่ครับนี่ ลมมันแรงมาก ดูดิ เก้าอี้นี่ ไปหมดเลยนี่ เดี๋ยวผมไปพาพี่ๆเดินชมบรรยากาศรอบๆรีสอร์ทครับ ส่วนน้ำก็ยังบ่ทันได้มานะครับ แท็งก์น้ำหลายวันแล้ว จะเป็นอาทิตย์ ตอนนี้ก็ได้ซื้อน้ำใช้อยู่ครับ ดีที่มีน้ำในบ่อที่พอได้หดหญ้า ถ้านั้นต้องได้ซื้อน้ำหดหญ้าอีก อันนี้เดี๋ยวก็จะปูผ้าใบแล้วก็จะเอาซีแพคมาเท อันนี้นะ ช่างเขาจะทำครับ เป็นลำธาร เป็นคลอง นี่ ผ้าใบเขาก็มาเรียบร้อยเลยครับ ผ้าใบ ปูผ้าใบก่อน แล้วค่อยเอาปูนมาเทมาราดอีกทีหนึ่ง เพื่อกันซึม เพราะว่าพอทำเสร็จเรียบร้อยก็จะเอาหินมาวางแถวริมนี่ครับ แล้วก็จะเอาน้ำลง เอาปลามาปล่อยครับ พวกปลาสวยงาม ปลาคาร์ฟ ปลานี่ครับ เฮียเพิ่นจะซื้อมา ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับนี่ ห้องน้ำมันก็จะติดแท็งก์น้ำอยู่ข้างล่าง แท็งก์น้ำจะมีสองอันสามอันนู่นนะ ตรงนี้ก็มีสอง ข้างบนก็มีแท็งก์น้ำอันหนึ่ง เพื่อว่าไดขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะไปกรอง กรองถึงจะอาบได้ เพื่อบ่ให้มันมีคราบครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักน้ำนี่ครับ สูบขึ้นไปในคลองแล้วก็ไหลลงมาเพื่อให้น้ำหมุนเวียน เพื่อปล่อยปลาด้วย แล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยครับ หญ้าผมก็ตัดเหลือไม่เยอะนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว พรุ่งนี้ผมจะตัดหญ้าให้เสร็จเรียบร้อย นี่ผ้าใบที่ผมปูอะ อันนี้มา ตอนกลางวันผมก็มาดึงเลยนะ ดึงนี่ลมพัดเห็นบ่ครับเนี่ย ไปหมดเลย อันนี้เขาก็ว่าจะลงหญ้านะ เอาหญ้ามาลงมาถึงนี่ แต่ตอนนี้ยังบ่ทันมีเวลา อันนี้ก็ตั้งเสาไฟไว้เรียบร้อยเลย อันนี้ก็จะเดินสายไฟตามแนวท่อนี่ เดี๋ยวท่อนี้เขาก็จะฝังลงนะครับ นี่เสานี่ อันนี้เทปูนไว้เรียบร้อยเลยครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาก็จะมีหลอดไฟหรือว่าปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูสนามหญ้ากันครับ ลมอาจจะแรงนะครับ เสียงลมแรงมาก ส่วนนี้ตัดเรียบร้อยเลยครับ เหลือแต่ตรงที่ลงใหม่ ลงใหม่ยังบ่ทันได้ตัด เห็นบ่ครับ หญ้าที่มันขึ้นมาใหม่ มาใหม่นะ เป็นหญ้าที่เราบ่ได้เอามาปลูกนะครับ นี่มันเกิดขึ้นมาเองนี่ แล้วมันจะตัดปุ๊บจะโตขึ้นเร็วมากเลยนี่ หญ้าตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยถอนออก เดี๋ยวมีเวลานู่นเลยครับ ส่วนที่ยังเหลือก็ยังบ่หลายครับ นี่ยังช่วงเหลือช่วงนี้ ช่วงต้นไม้นี่ครับ นี่แหละเหลือแค่นี้ แล้วก็กับมุมนู่น นี่ครับ มุมนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะตัดให้เสร็จเรียบร้อย ให้มัน ตัดให้มัน หนึ่ง เฮาตัดสั้นบ่เปลืองน้ำเวลาหดน้ำครับ แล้วก็จะให้มันเกิดมาใหม่ ให้มันหนา ให้มันสวย ฝั่งนี้ก็ตัดเรียบร้อยเลยครับ ผมตัดเมื่อวานนี้เห็นบ่ครับ ขาวๆ เห็นบ่ครับ เสียงลมอาจจะแฮงนะครับนะ นี่พอตัดออกแล้วก็สวยนะครับ สวยมาก พื้นที่สูงขนาดนี้ปลูกหญ้าค่อนข้างยากครับ เพราะว่าน้ำมันบ่ค่อยมีครับ นี่ส่วนประตูฝั่งนี้ปกติจะเข้าฝั่งนี้ผมปิดไว้เรียบร้อยเลยครับ เอาตะข่ายมาปิดไว้เพราะว่าหมาเข้ามาค่อนข้างเยอะ แล้วมันจะเข้ามาขวัดไอ้ตรงที่ไอ้เขาล้อมต้นไม้นะครับ ดินล้อมต้นไม้ มันขวัดพังหมด แต่ละเช้ามาผมต้องมาซ่อมทุกมื้อทุกมื้อ ก็เลยต้องปิดไว้ก่อน นี่ครับ พอเราตัดแล้วมันก็เสมอกันครับ สวย เห็นปะ เดี๋ยวท่อเนี่ยเขาก็จะฝังนะครับ จะเอาลง ไอ้ท่อเนี่ยเขาจะเอาลงข้างล่าง จะเอาลงใต้ดิน มีท่อ มีสายไฟ สายไฟจะเดินไปด้วยกันนี่แหละครับ แล้วก็มีสายน้ำด้วย น้ำก็เอาไว้รดต้นไม้นี่ครับ ส่วนแนวนี้ก็เรียบ วานนี้ผมก็เอาหญ้าพวกข้างๆ แถวแนวหินนี่ออกครับ ต้นไม้ต้นใดสูงๆ เหลือแค่ต้นกระถินต้นหนึ่งครับ อันนี้ผมเก็บไว้ก่อนเอาไว้กินนะครับ เป็นกระถินน้อย กระถินป่า อันนี้จะอร่อยนะ กระถินอันนี้นะ นี่เห็นบ่ครับ กำลังดอก เอาไว้กินกับตำบักหุ่ง ส่วนแนวหินก็เดี๋ยวพอตกหน้าแล้งมา หรือว่าเริ่มฝนเริ่มหยุด หญ้าก็เริ่มแห้งไป เห็นบ่ ฝนก็ครึ้มครึ้มแต่ยังบ่ตกสักที เดี๋ยวพอติดไฟเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ผมจะอัปเดต ส่วนมากเวลากลางคืนผมบ่ได้ค่อยอัปเดตลงให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ได้ดู แล้วก็ส่วนแนวข้างล่างนะครับ ผมเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวาน เห็นบ่นี่ เรียบเลย แต่เหลือส่วนทางนู้นนะครับเนาะ เดี๋ยวจะปรับหมดเลยครับ ตรงนี้ก็ปรับหญ้าให้มันเสมอกันเลย จะได้เห็นบ่สวยๆ เป็นลานขึ้นไป อันนี้จะเป็นลานหินครับ ลานหินก็สวย เดี๋ยวเราก็จะเอาไอ้หินมาตกแต่งตามล้อมต้นไม้ไว้ครับ ตรงที่เฮาปู เฮานี่ครับ เฮาปูนี่เดี๋ยวก็ใส่หินขาวตรงต้นไม้นี่ ตามต้นไม้นี่ จะได้เด่นขึ้นมา จะได้สวย นี่ ถ้าเฮาโรยหินหมดนี่นะ สวยนะนี่ ตรงต้นไม้ก็เฮาทำที่ล้อมไว้ แล้วก็ฝังเสาเตรียมเดินไฟเรียบร้อยเลยครับ ขุดเสาลงเรียบร้อยเลย เห็นไหมครับ อันนี้ผมตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็เก็บไอ้เศษหญ้าที่เราตัดมาใส่ต้นไม้ครับ ให้มันเป็นปุ๋ย ผมใส่ทุกต้นเลย เดี๋ยวมาดูต้นไม้ใหญ่ครับ ต้นไม้ใหญ่นี่ใส่เต็มเลยครับ เห็นบ่ ดอกไม้ โอ้ บางอันก็เหี่ยวแห้งแล้วนะครับนะ นี่ อันนี้ทั้งๆที่เรารดน้ำอยู่นะครับนะ อันนี้แผ่นก็มาเรียบร้อยเลยครับ อันนี้เป็นแผ่นหิน หินวางแนวทางเดินนี่ครับ นี่ วางเป็นเราเดินก้าว โอ้ ลมค่อนข้างแรง นี่แหละผมจะวางที่ผม อันนี้คือเราวางเราเดินสายไฟนะครับ มีสายไฟสายน้ำที่ผมขีดเส้นแดงๆไว้ แล้วเราก็จะวางแผ่นหินตามนี่แหละครับ เป็นทางเดิน แล้วก็เวลาลูกค้ามากางเต็นท์ก็บ่ได้ให้ตอกหมุดตรงนี้ คือวางหินไว้ให้เป็นทางเดิน กันตอกหมุดตอกอันนั้นไปโดนสายไฟสายน้ำครับ อันนี้ผมจะอัปเดตประมาณคร่าวๆ ก็จะประมาณนี้แหละ ลมค่อนข้างแฮงครับ ผมบ่ได้ใส่ไมค์ ไมค์ก็เสียงบ่ค่อยดี ก็เลย ลมมันแฮง เสียงมันแตกครับ ดูผ้าใบเนาะ จะพังหมดเลยเนาะ เวลาลมมาบึมบัมบึมบัม เดี๋ยวผมจะขอตัวไปหดหญ้าก่อนครับ ไปหดหญ้าหดต้นไม้ก่อน รอฝนนี่ถ้าดูท่าทางแล้วจะไม่ได้ผลแล้วแหละ เงียบแล้ว แดดเริ่มมาอีกแล้ว แรกๆ เหมือนฝนจะตกครับ อันนี้ก็เสาไฟนี่เดินไว้เรียบร้อย ตั้งไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเดินไฟขึ้นไปบ้านผมนู่นเลยครับ อันนี้ยังบ่ได้เดิน ส่วนเสาหลักเสาตรงแนวนี่ก็เดินเรียบร้อย เหลือต้นหนึ่งนู้นอยู่นู่น ผมหาไม่เจอวันนั้นนะ ผ้าใบมันคลุมอยู่ ก็เหลืออยู่ต้นหนึ่ง เดี๋ยววันเดินไฟวันช่างมาค่อยทำกัน นี่ครับ เห็นปะ อันนี้จะเป็นลานหิน ตรงนี้ ต่อไปนู่นก็จะเป็นลานหญ้า มาฝั่งนี้ก็จะเป็นมีหิน ลานหินเหมือนกัน แล้วก็มีลำธารครับ จะได้มีน้ำ มีความชุ่มชื่นหน่อย จะได้บ่แห้งแล้งเกินไปครับ จะเป็นโซนเป็นโซนอยู่ครับ หลากหลาย เดี๋ยวฝากพี่ๆ เพื่อนๆ มาพักผ่อน มากินหมูกระทะ หมูกระทะก็อร่อยมากนะครับ น้ำจิ้มนะ มากินหมูกระทะ มาพักผ่อน มาชมบรรยากาศ บรรยากาศสวยมาก ยิ่งตกเย็นนี่อากาศขนาดตอนนี้ถึงกับเย็นหนาวเลยแหละครับ ลมค่อนข้างแฮง เป็นธรรมชาตินะครับ สายลุยป่าลุยเขาต้องมาเลยครับ มา ลมแรงมากแล้ว เดี๋ยวฝากพี่ๆ เพื่อนๆ กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อครับเด้อ